สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับ รวมถึงนะครับทางฝั่งพี่น้องสปปลาวนะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสามนะครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็เป็นแนวทาง เลขเด่นตารางหรือว่าตารางพารวยนะครับพี่ๆ สำหรับแนวทางในงวดที่แล้วเนี่ยผมก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายวิ่งสายรูดเนาะแล้วก็ ตัวเจาะเนี่ยอาจจะไม่มานะครับแต่ว่าพี่ๆสมาชิกนะครับก็จับในตัวเด่นเนี่ยมาประกบคู่กันก็เข้าเต็มๆในเลขล่างชุด ชุดสี่ตัวนะครับผมแล้วก็ยินดีด้วยนะครับ ผลที่ออกงวดที่แล้วนะครับพี่ๆแปดสามสามแปดเก้าศูนย์นะครับพี่ๆก็อย่างที่ผมชี้แจงไว้ก่อนหน้านี้เนาะสำหรับข้อมูลที่อาจจะผิดเคลื่อนยังไงผมต้องขอโทษด้วยเพราะว่า แต่ก่อนผมมองว่าเลขแปดสามเนี่ยเลขหน้าเนี่ยเป็นเลขล่างชุดหกตัวนะครับแต่ว่ามี มีพี่ๆสมาชิกท่านหนึ่งบอกว่าแปดสามไม่ใช่เลขล่างทางฝั่งลาวเนาะผมก็เลย ผมก็เลย งงกับข้อมูลเนาะถ้าเกิดใครมีข้อมูลดีๆว่าแปดสามเนี่ย เขาเขาใช้เป็นเป็นเลขหลักตัวใดยังไงก็ขอไอ้คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์มาบอกไอ้แอดหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าข้อมูลตรงนี้แอดก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับพี่เนาะหลักๆเนี่ยในชุดสี่ตัวเนี่ยพอรู้นะครับแต่ว่าเลขหน้าเนี่ยก่อนหน้านี้เนาะก่อนหน้านี้ก็คือว่า มีพี่ๆสมาชิกท่านหนึ่งบอกว่าแปดสามเนี่ยก็คือเป็นเลขล่างชุดหกตัวนะครับของทางฝั่งพี่น้องสปปลาวเนาะนะครับแต่ว่า น่าจะประมาณสักสองอาทิตย์หรืออาทิตย์ที่แล้วเนาะมีพี่ๆท่านหนึ่งบอกว่า เลขหน้าเนี่ยไม่ใช่เลขล่างนะครับไม่ใช่เลขล่างทางฝั่งพี่น้องสปปลาวนะครับผมก็เลยงงนะครับก็เลยไม่รู้จะสรุปยังไงนะครับเอาเป็นว่าผมขอสรุปแค่ชุดสี่ตัวก่อนเนาะนะครับ ก็ แปดสามสามแปดเก้าศูนย์นะครับเนาะสามแปดเนี่ยเลขล่างนะครับชุดสี่ตัวนะสามตัวแปดเก้าศูนย์นะครับของเรานะครับก็ในตัวประกบคู่เนี่ยอาจจะไม่มาเนาะแต่ว่า ตัวเด่นเนี่ยมาหมดเลยนะครับเนาะเนี่ยสามแล้วก็แปดนะครับ วิ่งรูดเม็ดเดียวที่สามนะครับพี่ ส่วนตัว ไอ้ประกบคู่เนาะผมให้สามหนึ่งเม็ดเดียวไม่มานะครับไม่มาเนาะมาสามแปดแทนนะครับผม ก็ท่านใดเอาตัวเด่นเนาะมาประกบคู่หรือว่าวิ่งรูดที่สามนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับในงวดล่าสุดเนาะงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม ก็แนวทางนะครับพี่แนวทางไม่ไปไหนเลยช่วงนี้รู้สึกว่าเก้าจะเดินดีมากนะครับเก้าจะเดินดีเก้าน่าจะเดินมา มาสามงวดแล้วนะครับสามงวดติดเนาะนะครับถ้าในงวดนี้ท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณวิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับสำหรับเก้าเนาะ นะครับผม ใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับเพราะว่าจะได้เปิดการมองเห็นให้พี่ๆสมาชิกท่านอื่นนะครับเข้ามารับชมด้วยเพราะว่าช่องผมช่วงนี้ก็เหมือนจะโดนปิดกั้นการมองเห็นเนาะก็ขอ รบกวนนะครับพี่ๆสมาชิกใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆสลับในงวดนี้เนาะขอให้มานะครับขอให้มาตัวประกบคู่ก็แล้วกันเนาะ หรือว่ามาสองตัวเด่นเลยก็ได้นะครับ สำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับที่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามานะครับผมยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่ากำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคเนาะ นะครับท่านใดสนใจก็เข้าไปทักทายสอบถามน้องแอดมินได้นะครับ สำหรับเลขตารางนะครับพี่ๆในงวดนี้ผมให้ไปที่ เลขศูนย์นะครับ เลขหก เลขห้า เลขเก้า เลขแปดนะครับ แล้วก็เลข สี่นะครับผมแปด หก ศูนย์ ห้า สี่ เก้านะครับ สำหรับลาวพัฒนาในงวดนี้นะครับผม เรามาดูในตัวประกบคู่นะครับพี่ๆก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับท่านใดที่ ไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับจับวินที่เลขตารางได้เพราะว่า โอกาสที่ผมจับจับประกบคู่กับจับวินเนี่ย นะครับจับวินจะมาเยอะกว่านะครับเลขตารางจะมาเยอะกว่าส่วนมากแล้วผมจะจับไม่โดนนะครับเนาะนะครับหลายๆงวดนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ติดตามผมน่าจะได้รับชมนะครับหลายๆงวดที่ผมจับไม่โดนนะครับ ตัวเด่นนะครับตัวประกบคู่ผมได้ไปที่หกศูนย์นะครับ หกศูนย์นะครับผม หกแปดนะครับ หกเก้านะครับผม ห้าสี่ ห้าแปดนะครับ ศูนย์สี่นะครับพี่ๆเนาะหกชุดนะครับที่ผมจับประกบคู่ให้นะครับหกศูนย์ หกแปด หกเก้า ห้าสี่ ห้าแปด ศูนย์สี่นะครับ สำหรับเลขชุดสามตัวนะครับพี่ๆชุดสามตัวผมให้ไปที่ หกห้าสี่ ห้าหกเก้านะครับ สี่หกศูนย์นะครับพี่ๆในงวดนี้ ถ้าใครชอบเบิ้ลนะครับระวังไว้ด้วยนะครับเนาะเบิ้ลกับเรียงผมว่า ไม่แน่นะครับพี่ๆเนาะเบิ้ลกับเรียงไม่แน่นะครับ วันศุกร์นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมให้ไปที่หกศูนย์ หกเก้า ห้าสี่ นะครับพี่ๆหกศูนย์ หกเก้า ห้าสี่นะครับ นี่เลยนะครับผม สำหรับ นะครับ เลขเด่นตารางในงวดนี้ผมให้ไปที่เลขหก เลขหกกับเลขห้านะครับผมให้ไปเลขพี่น้องเนาะ ท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ในงวดนี้ชอบเลขพี่น้องนะครับ เม็ดเดียววิ่งรูดนะครับพี่ๆ เม็ดเดียววิ่งรูดวันนี้ห้ากับหกเนาะให้ไปที่เลขหกนะครับ รู้สึกว่าในสูตรในสูตรเนี่ยจะเด่นหกนะครับพี่ๆ ก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเพราะว่าในในในสูตรเนี่ยผมผมมีสองสูตรนะครับเนาะที่เอาลงเนาะเด่นเด่นหกกับห้าเนี่ยคนละสูตรนะครับ ก็เอามาประกบคู่กันนะครับ อย่างงวดที่แล้วก็มาสองตัวเด่นเลยเนาะ วิ่งรูดที่หกนะครับเม็ดเดียวส่วน สองตัวท่านใดที่ทุนน้อยนะครับ ท่านใดที่ทุนน้อยนะครับพี่ๆเม็ดเดียว เม็ดเดียวนะครับผมให้ไปที่ หกกับห้าแล้วครับ ผมให้ไปที่ หกหกนะครับพี่ๆผมชอบเลขเบิ้ลนะวันนี้อืมแต่ว่าสามตัวผมลืมให้เลขเบิ้ลนะครับ เนาะถ้าใครชอบเลขเบิ้ลก็ตรงนี้ก็ได้นะครับห้าหกเก้า ห้าหกหกนะครับเนาะ ห้าหกเก้า ห้าหกหก ห้าหกเก้า ห้าหกหกเนาะนะครับ ก็นี่เลยนะครับพี่ๆเม็ดเดียวนะครับ ผมให้เลขเบิ้ลนะครับงวดนี้เนาะ ท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆผมก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าแนวทางจะออกตัวไหนเนาะก็ให้ไปตามสูตรคำนวณนะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับพี่ๆ ก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับหรือว่าถ้ามีเวลาก็รับชมนะครับ คลิปเอ้ยรับชมหนังขยานะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆนะครับเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ